สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มีข้าวต้มหัวงอก คนเฮ็ดกับหัวงอกเด้อจ้า เคยกินบ่น้อ อีสานบ้านเฮาต้องเคยทุกคน ข้าวต้มแล้วก็ขูดบักพร้าวใส่แหม แซ่บ ซิมเบิ่งแล้ว แล้วข้อยก็สิกินข้าวกับนึ่งปลา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ บ่ได้มาหลายมื้อ เห็นบ่ทางหลังข่อย ข้าว ป่าข้าวข่อยมันสุกแล้วเด้ ป่าข้าวทางหลัง วิวทางหลังมันสุกแล้ว มันนั่นเหลืองแล้ว เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมาเกี่ยวแล้ว กินกับข้าวเจ้าคือเก่าล่ะจ้ะ นึ่งปลา ตำแจ่ว มื้อนี้สิมาเว้าให้ฟัง ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกมา โอ้ คันเว้าแล้วมันสิบ่ได้กิน กินแล้วสิบ่ได้เว้า ผู้ใดอยากฮู้ไป ไผเป็นโรคประจำตัวแหม ยายามีโรคประจำตัวเนาะ เป็นไทรอยด์ ตอนแรกนี่บ่อยากฉีดเด้ ที่จริงเขามีใบมา จดหมายมาให้ไปฉีดนะ แต่โดนแล้วล่ะ อันนี้ก็เลยหัวก็ได้ไปฉีด เพราะว่าบ่อยากไปฉีด ได้ยินข่าวนั่นข่าวนี่นะ ก็เลยย้าน เลยบ่อยากไปฉีด บัดนี้อันฝรั่งก็ว่าบ่ฉีดสิจั่งใดจั่งใดจั่งซี้จั่งซี้ กลับบ้านก็สิยากอิหยังซี้นะ ก็เลยไป ไปนี่ก็ย้าน ย้านเด้พี่น้อง มื้อก่อนสิไปนะ นอนก็บ่หลับ ย้านหลาย หนึ่งละย้านเข็ม สองก็คิดไปต่างๆ นานา ย้านแนวข่าวมันออกมาหลายเนาะ บัดนี้ก็เลยไปล่ะ ไปฉีด ไปฉีดมามื้อแรก ไปฮอด ก็หมอเขาก็ถามเนาะ ว่าเป็นอันใดอันใดมาแหน่ เขาก็เขียนไว้หมดล่ะ ก็เอายาเอาหยังไปให้เขาเบิ่งนำ เอาเอกสารไปให้เขาเบิ่งนำ เขาก็บอกว่าฉีดได้ บ่เป็นหยัง เขาว่าจั่งซี้ บัดนี้ก็เลยไปฉีด ไปฉีดมา พอจะครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะ บ่รู้ว่า นี่ เฉพาะส่วนบุคคลเด้อจ้ะบ่รู้ว่าคนอื่นเป็นบ่แต่ว่า ข่อยน่ะ พอจะไปฉีดได้จักครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะหมอเขาก็บอกให้ไปนั่งพักครึ่งชั่วโมงเนาะ นั่นล่ะก็เลยไปนั่งพัก คือความรู้สึกน่ะคือยังขามันลอยแขนมันลอย คือยังอีหยังมันแล่นเข้าแขนขาย่อยย่ายย่อยย่ายโอ้ยอีหยังเนาะบาดนี้ นั่นล่ะ ลืมบอก ข่อยได้ฉีดของ pfizer เด้อจ้ะ pfizer เนาะ นั่นล่ะ ของอันฝรั่งก็คือกัน ฝรั่งตอนแรกเขาสิฉีดอันจอห์นสันให้บัดนี้เราบ่เอา เราว่าฉีดอันอื่นให้บ่ได้ติ บัดนี้เขาก็เลยว่าสิเอาแอสตราเซเนกาบ่เราก็ว่าบ่เอาบัดนี้ ก็เลยได้ pfizer คือกัน นั่นแหละ บัดนี้ คือยังขามันสิลอยล่ะพี่น้อง นี่คือประสบการณ์ของยายาเด้คนอื่นบ่ฮู้อาจสิบ่เป็นอาจสิเป็นหรือจั่งใดก็บ่จัก นั่นล่ะก็เลย นั่งพักอยู่ครึ่งชั่วโมง นั่นล่ะก็เลยพากันกลับ โอ้ยมื้อแรกยกแขนก็บ่ขึ้น นี่มื้อที่สามแล้วเด้อจ้ะมื้อที่สามลืมบอกมื้อที่สามแล้วนี่ฉีดมานี่ มื้อวานกับมื้อก่อนนอนเมิดมื้อมาฮอดบ้านนอนเมิดมื้อยกแขนก็บ่ขึ้น มันก็ฉีดให้แฮงแฮงหมอคนนั้นน่ะมันจับจึกบักแฮงหนึ่ง ป๊าดจนว่าไข้แขนไข้แบบว่า มันเป็นอาการคือจั่งแบบว่า ไข้บ่ส่วงแหมแต่ว่าบ่ได้ไข้เด้แขนขามันลอยมันคือจั่งบ่มีแฮง มาฮอดเรือนก็ มากินข้าว ข้าวก็กินบ่หมด คือมันบ่อยากแหมคือจั่งสิฮากคือจั่งสิหยังล่ะคลื่นไส้ บัดนี้ กินก็บ่หมด บัดนี้ก็มีได้แต่นอนนอนอย่างเดียวก็พยายามกินเขาอ่านรีวิวมาหลายเนาะเขาบอกว่าให้กินน้ำหลายๆก็กินน้ำ เทิงกินน้ำเทิงให้ กินข้าวพยายามกินข้าวแต่มันกินบ่ได้เนาะ นั่นล่ะก็นอนเมิดมื้อบัดมื้อวานมาก็นอนเมิดมื้อ นั่นล่ะ ปวดแขนก็ปวดยกก็บ่ขึ้นปวดแขนปวดโตปวดทุกอย่าง โอ้ยก็เลยว่า อันพลิกสินอนพลิกข้างซ้ายก็บ่ได้เนาะมันปวดแขน แต่บางคนอาจสิบ่เป็นได้จ้ะ แต่ของข่อยน่ะเป็นนั่นล่ะ ก็เลย ปวดแขนยกก็บ่ขึ้นอันแต่ว่าบ่มีไข้บ่มีหยังแต่ว่ามันความรู้สึกคือยังแขนขานี่ลอย ย่างคือยัง คนเซาไข้ใหม่ๆนี่ล่ะบ่มีเหี่ยบ่มีแฮง ปากก็เป็นจางๆแหม จางๆแล้วบัดนี้หิวแต่น้ำ กินข้าวก็คือยังฝืนกินล่ะคือยังคนเป็นไข้ล่ะ นั่นล่ะก็เลยฝืนกินลุกขึ้นมาต้มมันต้มข้าวต้มกิน โอ้ย อิหยังเนาะ อยู่บ่อยู่ก็เอาอิหยังเนาะมาเข้าร่างกายกู ว่าซั่นดอก นั่นล่ะ แต่ว่าบ่ฮู้คนอื่นเป็นบ่ แต่ว่าของข้อยน่ะเป็นจั่งซั้นล่ะ นั่นล่ะ ประสบการณ์ที่ไปฉีด pfizer ล่ะพี่น้อง วัคซีนล่ะ ก็เลยมาบอกให้ฟัง นั่นล่ะ เข็มแรก เข็มที่สองก็พุ้นละ เดือนกรกฎา โอ้ย เมื่อยหลายเบิ่งนะ ยกอันนี้ก็สิบ่ขึ้น มื้อนี้ไคแน่อยู่ แต่ว่าแฮ่งแขนนี่ลอยๆ อยู่ ขาก็เป็นลอยๆ อยู่ นั่นล่ะ ก็เลยมาเว้าให้ฟังเลยจ้ะ คนมีโรคประจำตัวแนว ไอ้ยายาเป็นไทรอยด์เนาะ นั่นล่ะ ก็เลยมาบอกให้ฟัง บ่รู้ว่าหมู่เจ้าเป็นจั่งใดเนาะ นั่นล่ะ ตอนแรกก็ย้าน ย้านนั่นล่ะ บัดนี้ก็จั่งถ้าเบิ่งเข็มที่สองว่าสิเป็นจั่งใด เมื่อยพี่น้อง เบิ่งหน้าก็ฮู้ นั่นล่ะ แต่ปานนั้นก็ยังอุตส่าห์หอบสาดออกมา <laughs> อยากได้วิวทางนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เลยย่างมาตั้งไกลเติบ มากินข้าวนำกันจ้ะ เนาะ สิกินหมดบ่หน่อยๆ เนี่ย เป็นจั่งใดเนาะ หมู่เจ้าได้ฉีดกันแล้วไปเนาะ วัคซีน เขาบอกว่า 2-3 มื้อน่ะมันอาจสิไข้ แต่ข้อยบ่ได้ไข้ดอก แต่คือคนไข้ล่ะ ข้อยก็ซื้อยามาไว้อยู่ แต่บ่ได้กินดอก ข้อยบ่ได้ไข้ ปวดทรมานยามสิพลิกตะแคงนอนอีกข้างหนึ่ง นอนบ่ได้เนาะ แขนมันไข้แหม ลาวฉีดให้บักแฮงแหม หมอแหม ข้อยนี่เป็นคนย้านเข็มคักเด้อ คิดพ้อเลยแต่สมัยน้อยๆ เขาเจ้าสิมาฉีดวัคซีนนำโรงเรียนเนาะ บ่ไปโรงเรียน เขาว่ามื้อนี้สิได้ฉีดวัคซีน โอ้ พ่อกับแม่มาลาก มาอ่อยมาลากมาสู่แนว จำได้เลย บ่ไปโรงเรียนย้านหลาย จักว่าวัคซีนเป็นจั่งใดบ่ฮู้จักดอก ฮู้แต่ว่าย้าน อาการแต่ละคนอาจสิบ่คือกันเด้อ แต่ของข้อย ข้อยมีโรคประจำตัวนะ ข้อยเลยเว้าให้ฟัง ข้อยกินยาไทรอยด์มื้อละ 2 เม็ด นั่นล่ะ ข้อยเลยย้าน มาเว้าให้ฟังแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่ง สวัสดีค่ะ โอ้ ลืมวางจานข้าว